สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ก็มาพบกับผมในช่องวิธีลุยสวนต่อนะครับ เราจะไปทุ่งนานะครับ เรียกว่าเรื่องเล่าเข้าทุ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรในทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็เราจะไปกินข้าว กินข้าว ภาษาอีสานเรียกว่ากินข้าวป่าพี่น้องนะครับ แต่ว่าไม่ได้กินอยู่ในป่านะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่าปิกนิกนะครับ แต่ภาษาไทยก็คงไปกินข้าวนอกบ้านนะครับ ก็เรียกว่าเดี๋ยววันนี้ก็อยากจะมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการไปทำนานะครับ ตามทุ่งนานะครับ เรียกว่าเป็นของที่ประเทศไทยนี่รู้จักกันดีนะครับ ก็คือข้าวนะครับ ข้าวนี่ไทยเราดังระดับโลกอยู่แล้วนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิชั้นดีนะครับ ปลูกแถวแถบแถวภาคอีสานก็เยอะนะครับ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลินะครับ ก็ในช่วงนี้นี่ ช่วงแล้งนี่ข้าวหอมมะลินี่ปลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นข้าวนาปัง ข้าวนาปังนะครับ ก็จะต้องใช้น้ำ ใช้อะไรที่รวดเร็วนะครับ ก็ทำให้ต้องปลูกข้าวแบบอย่างอื่นนะครับ ข้าวนาปังก็จะมีพันธุ์ของข้าวนะครับ ก็ไปดูว่ามันสามารถที่จะในภาคอีสานนี่จะปลูกได้ขนาดไหนนะ เพราะว่าเป็นที่เขาเรียกว่าที่โนน โนนต่ำโนนสูงนะครับ ไม่ถึงกับเป็นที่ราบลุ่มนะครับ ที่ราบสูง ที่ราบประมาณนั้นแหละนะครับ ก็จะเขาเรียกว่าก็จะมีน้ำที่ไหลออกเร็วกว่านะครับ เพราะว่าเป็นที่ราบสูงนะครับ ไม่ใช่ที่ราบลุ่มนะครับ ก็ <coughs> ทำให้การสูบน้ำ การทำอะไรก็จะต้องรีบทำนะครับ เดี๋ยวมันจะแห้งแล้งก่อนนะครับ ก็ใครที่มีแถบแถวเขาเรียกว่าตรงริมคลองริมอะไรก็ต้องสูบกันนะครับ บางที่ก็สูบจนน้ำหมดเลยนะครับ <laughs> น้ำในคลองนะครับ ในคลองนั้นหมดแห้งหมดนะครับ ก็ขนาดคลองนี่ลึกประมาณเกือบ 10 เมตรนะพี่น้องนะครับ นี่ไประบายกัน ก็เขาพยายามสูบนะ แถวนี้ก็ไม่สูบ เพราะว่าไม่อยู่ใกล้คลองนะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่อยู่ใกล้คลองนะครับพี่น้อง ก็จะสูบน้ำกันแบบเยอะนะครับ แล้วก็บางสถานที่นะครับ ก็สามารถที่จะ ขุดบาดาลนะครับพี่น้อง ขุดบาดาลมาเพื่อทำการปลูกข้าวนะครับ บาดาลเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ มีบางพื้นที่นะครับที่ทำ แต่แถบแถวนี้ก็ไม่ได้ทำนะ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยมานะครับ ก็จะมีตรงอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นนี่ตรงนี้นะครับ ก็จะปลูกมันนะ เพราะว่าข้าวเสร็จนะครับ หลังจากข้าวเสร็จน้ำก็ยังชุ่มๆอยู่ ก็มาปลูกมันสำปะหลังได้นะครับ ก็สวยงามพอดีนะครับ เขาเรียกว่ามันนานะครับ ปลูกมันนา ภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ปลูกมันนานะครับ ก็จะเอาไปขายในช่วงก่อนจะปลูกข้าวนะครับ ช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภานี่นะครับ เพราะว่าฝนจะตก ถ้าฝนตกก็คือสัญญาณในการเก็บเกี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไถออกนะครับ ไปในการปลูกข้าวต่อนะครับ ดังนั้นก็เรียกว่าเขาก็พยายามที่จะทำการเกษตรให้ได้หลายช่วงหลายเวลานะครับ เพื่อมีเงินหล่อเลี้ยงหมุนเวียนไปนะครับ นี่นะครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับ เป็นการปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวนี่แน่นอนนะครับ ในตอนนี้นี่ฝนไม่ตกแน่นอนนะครับ ฝนไม่ตกประมาณ 3 เดือน 4 เดือนแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็เขาน่าจะมีสระของเขานะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ หลังเถียงนะครับ หลังกระท่อมนั้นนะครับ ก็นี่แหละนะครับพี่น้อง เขาบางส่วนก็จะกันน้ำไว้ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะพี่น้อง เพราะว่าในช่วงนี้นี่คือน้ำมันจะหมดเร็วนะครับ คือน้ำนี่ถ้า <laughs> ฝนไม่ตกมานี่แล้งเลยนะครับ แล้งเลย เรียกว่าน้ำไปไม่ทันก็ข้าวกำลังจะถอกรวงนะครับ ออกรวงออกผลนะครับ ปรากฏว่าน้ำหมดนี่เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง ก็เป็นปัญหาของเกษตรกรที่ต้องเรียกว่ารอฟ้ารอฝนนะครับ เหมือนกับเราต้องรอทำตามระบบ 100% ไม่ได้นะพี่น้องนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็มีความหลากหลายนะครับ อย่างเช่นการเลี้ยงวัวมากินหญ้า กินฟาง กินเฟืองข้าวนี่นะครับ นี่นะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็มีคนมาพามาเลี้ยงนะครับ ก็เป็นธรรมดานะพี่น้อง นี่เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ต้นยูคาก็ปลูกไว้นะครับ ข้างทุ่งนานะครับ ข้าง นานะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ก็ปลูกกันเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปลูกรู้สึกว่าปลานี่ไม่ค่อยชอบกลิ่นนะครับ ถ้ามีกลิ่นยูคานี่ก็จะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเลี้ยงแบบเปิดนะครับ นี่นะครับ ก็ตัดหลายครั้งแล้วนะครับ ดูจากตอนะครับ ก็ใหญ่มาสามสี่กอติดนะครับ นี่นะครับ ตอเดียวก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ตัดใหม่นะครับ นี่ยูคานะครับ มาดูน้ำนะ พี่น้องที่บอกว่าน้ำอะไรนะครับ น้ำหมดนะครับ นี่นะครับ สูบกันหมดนะครับ เพราะว่าหมดแล้วนะครับ น้ำนี่ดูนะครับ ตรงคลองตรงนั้นนะครับ หมดไปเลย ก็เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ ช่วงนี้เขาก็สูบกันอย่างนี้หมดนะครับ แล้วบางคนก็สูบแล้วก็ดักปลากินกันได้อีกนะครับ แบบว่าแซ่บๆ เลยนะครับ เรียกว่าคลองนี่ไม่ใช่คลองน้อยๆ นะครับ พื้นที่นี่เกือบ 50 กิโลนะครับ ประมาณอย่างต่ำก็ 20-30 นะครับ แน่นอนนะครับ ไปจนหมดนะครับ เพราะว่าแต่ละที่ก็ต้องการความชุ่มชื้นนะครับ การทำนาปังนั่นนะครับ ก็เห็นว่ามีการดักทำปลาทำอะไรนะครับ ดูนะครับ มีการที่ดักปลาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ชาวสวนชาวเกษตรเขาเป็นวิถีเขานะครับ ก็บอกไม่ได้นะครับว่าถูกผิดอะไรยังไงนะครับ ก็ช่วงน้ำขึ้นนี่ก็เคยท่วมมาแล้วนะครับ เขาก็อยู่กับน้ำท่วมแล้วก็น้ำแล้งกันตลอดนะครับ พี่น้อง โอเคนะครับ ถึงแล้วนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ